สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นั้นนะคะเพาะปลูก Channel ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทราบถึงวิธีการในการเลี้ยงเคราฤาษีหน้าบ้านนะคะ เลี้ยงอย่างไรให้เคราสวยไม่ดำแล้วก็ไม่แห้งนะคะ ให้เขาฟูสวยตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งวิธีการเลี้ยงแบบนี้นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำการรับชมนั้นนะคะ ก็ เพาะปลูก Channel ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะอ่าเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเลี้ยงเคราหน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆหลายคนเลยนะคะ อาจจะประสบปัญหานะคะ เคราฤาษีแห้งดำนะคะอ่าแล้วก็ อ่าไม่ฟูแล้วก็เส้นไม่สวยนะคะ เขาจะมีติดดำนะคะ เพราะอะไรนะคะอ่าวันนี้เพาะปลูก Channel ก็จะพาเพื่อนๆมาทราบกันนะคะอ่าสำหรับการเลี้ยงเคราฤาษีนั้นนะคะ เราสามารถเลี้ยงได้ทุก ที่นะคะที่มี อากาศถ่ายเทนะคะ จะต้องมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก มี ลมพัดผ่านได้ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็เคราฤาษีของเรานะคะ ก็จะต้องได้รับแสงแดดนะคะที่เพียงพอนะคะ ซึ่ง การเลี้ยงหน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะเลี้ยงเขาใต้ชายคานะคะ ซึ่งเหมือนกับตัวอย่างที่เพาะปลูก Channel ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้นะคะ เขามีวิธีการเลี้ยงโดยเราจะเว้นระยะห่างนะคะ ระหว่างหลังคานะคะ สังเกตได้เลยว่าระยะห่างระหว่างหลังคานั้นจะต้องห่างกันนะคะ อย่างน้อยประมาณ หนึ่ง เมตรนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งถ้าเราวางเคราฤาษีนะคะ ติดกับหลังคามากเกินไป จะทำให้เคราของเรานั้นดำได้ เพราะว่าเขาได้รับความร้อนจาก หลังคาที่เป็นสังกะสีหรือว่า กระเบื้องนะคะ อันนี้นะคะ การวาง เคราหรือแขวนเครานะคะ ให้ห่างจากหลังคาก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของเคราฤาษีของเรานั้นแห้งดำนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งปัจจัย สำคัญเลย นั่นก็คือจะต้องมี ลมนะคะ พัดผ่านได้สะดวกนั่นเองนะคะ จะ ถ้าเราเลี้ยงเขาไว้ข้างกำแพงเนี่ยนะคะ ลมพัดผ่านไม่ดีนะคะ อาจจะทำให้เคราของเราโตช้าหรืออาจจะเกิดปัญหาเคราแห้งแล้วก็ดำได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในบริเวณที่อับอากาศนั่นเองนะคะ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือแสงแดดค่ะเพื่อนๆ แสงแดดเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะคะสำหรับการเจริญเติบโตของเคราฤาษีนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้องการให้เส้นเคราของเรานั้นอวบอ้วนนะคะ จะต้องให้เขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงเขาไว้ในที่ร่มนะคะ เขาจะ ไม่อวบแต่เขาจะยืดยาวนะคะ มากกว่านะคะ ค่ะ วิเนี่ยนี่นะคะก็คือวิธีการเลี้ยงเคราฤาษีหน้าบ้านนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ เลี้ยงหน้าบ้านนะคะ แต่ว่าบริเวณด้านหน้านั้นโล่งนะคะ แบบว่า เจอแสงแดดเต็มๆวันเลยนะคะเพาะปลูก channel แนะนำให้ ช่วย พลางแสลมนะคะ เพื่อที่จะช่วยกรองแสงแดดอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเขาโดนแดดแบบเต็มวันทั้งวันนะคะ ก็จะทำให้เคราฤาษีไหม้แล้วก็แห้งได้นะคะ และอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือการให้น้ำเคราฤาษีอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวหรือช่วงหน้าร้อนนะคะ เคราเขาจะแห้งมากๆนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะเราจึงควรให้น้ำเขานะคะให้เพียงพอนะคะ ซึ่งวิธีการ รดน้ำเคราฤาษีนะคะ ให้สวยนั้นเพาะปลูก channel ก็ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะสำหรับวิธีการรดน้ำให้เคราฤาษีสวยนั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็มีสาระดีๆนะคะ ที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ